ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Albion Online นะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ผมอ่านนี้แหละ Albion แหละ มันเป็น A L B I O N เนาะ Albion แล้วกัน คือ ตอนนี้ผมพยายามจะเล่นเกมนี้อยู่ เพราะว่าคนเขาว่าสนุก แต่ประเด็นคือมันเล่นยาก ยากมาก ผมบอกเลยว่ายากมาก มันเป็นเกมที่มันลึกอะครับ เขาพูดคือมันลึก รายละเอียดมันลึกมาก ไม่มีคลาส ไม่มีอะไรคือ ถ้าคุณอยากทำอะไรก็ไปทำอะ อะไร อันเนี้ย ไปตัด ไปตัดต้นไม้หรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้มี เอ่อ เลเวลอะครับ คือมัน มันไม่มีเลเวล แต่ว่าความเก่งมันน่า มัน มันจะอยู่ที่ตัว เอ่อ ไอเทมที่ใช้ อย่างสมมุติถ้าผม ผมใช้อย่างตอนนี้ผม อ๋อ เดี๋ยวผมขอขุดแร่ก่อนดีกว่า นี่ อย่างตอนนี้ผมใช้ตัว เอ่อ ดาบคู่ tier ห้า เอ้ย tier สี่ การที่ผมจะใช้ดาบคู่ tier สี่ ก็คือผม ผมผ่านดาบ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม อะไรมาอย่างนี้แล้วครับ มันถึงมาใช้ tier สี่ ได้ คือมันไม่มีเลเวลของตัวละคร แต่ว่ามันมีเลเวลของ เขาเรียกว่ากิจกรรมนั้นๆ อย่างเช่นการใช้ดาบ การใช้ธนู การใช้ชุดหนัง การใช้โล่ ทุกอย่างมันจะมีเลเวลของมันหมด เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ดู โคตรกว้าง เนี่ย ถ้าผมจะใช้ดาบคู่ ผมก็ต้องผ่านตัวนี้มา ผ่านตัวนี้มา ถึงมาใช้ดาบคู่ นี่ กดเดินซะหน่อย ไอ้ยะ เอา มีดาบ มี อ่า การทำ การคราฟยา การขุดแร่ การตัดต้นไม้ เนี่ย ดูอุปกรณ์ผมแล้วกัน เนี่ย อ่า มี pickaxe เนาะ ขุดแร่ มีเคียว การเกี่ยวหญ้า เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย การตัดต้นไม้ มีด มีดคือการแล่หนัง การแล่หนัง การ คือไอเทมทุกอย่างอะ เกือบทุกอย่างก็คือคุณสามารถ craft มัน craft มันเองได้ คุณอยากได้อะไรคุณก็ craft เอา แต่การที่คุณจะ craft ได้อะ มันก็ มันก็เหมือนการ up level คือ เลเวลของคุณต้องถึงก่อนคุณถึงจะ craft ได้ คุณจะ craft สมมติสมมติว่าคุณจะ craft ดาบ ดาบ tier tier ก็คือเป็น tier คือเป็นขั้นมันเนาะ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier สี่คุณคุณจะ craft ดาบ tier สี่เนี่ยคุณก็ต้อง ผ่านการ craft เดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณก็ต้องผ่านการ craft tier หนึ่ง tier สอง tier สามไล่ระดับมาเรื่อยๆจนคุณอะสามารถ craft tier สี่ได้ ก็จะประมาณนี้ครับการเล่น ที่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ไปไม่ไป เกือบ นี่ผมไปซื้อไอ้ควายตัวนี้มาจากตลาด คือไม่รู้เหมือนกันว่าหา ของอะไรยังไงรู้แค่ว่า ไปเข้าตลาดแล้วกดซื้อมาเฉยๆเลย แต่นี้ผมไม่ได้เติมครับมัน ถ้าเติมอะเติมน่าจะเป็นเติมเอาบัฟเอาอะไรหน่อยนึงประมาณนั้น เหมือนเติมพรีเมียมทั่วไป เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะเล่นเป็นสายไหน แต่ผมคือเจออะไรก็ทำแม่งหมดอ่ะ อุ้ย เนี่ยถ้าคุณจะตัดต้นไม้คุณก็ตัดไป ตัดต้นไม้ อย่างอันนี้คือต้นไม้เห็นไม้นี่ไหมครับไม้เนี่ยมันจะเป็น tier สี่ก็แปลว่าต้นไม้เนี่ย ผมอาจจะต้องตัดต้นไม้ผ่านขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่เป็น tier สี่มาผมถึงจะมาตัดไอ้ต้นสีฟ้านี้ได้ ต้นสีฟ้ามันก็จะได้แบบว่าคือมันมันก็จะได้ไม้ที่แบบว่าแพงกว่าเดิม ประมาณนั้น ผมก็สามารถเอาไปขายทำเงินได้แพงกว่าเดิมแล้วก็ ไม้ที่แพงไม้ tier สี่สมมติไม้ tier สี่คนที่จะใช้ทำดาบทำ staff tier สี่เขาก็จะต้องใช้ไม้ tier สี่ หรือว่าถ้าผมจะ craft เนี่ยผมก็ต้องใช้ไม้ tier สี่ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดู นี่คือ skill gat เขาจะเรียกว่า gat เนาะ gathering คือการเก็บรวบรวม ตอนนี้ผมผ่านมาแค่ จอบ ขุดเหมืองขุดแร่ ขวาน ค้อนทุบหิน ที่ผ่านมาถึงที่ที่สามารถใช้ tier สามได้ นี่ นี่คือการ แปรรูป ได้เรียกว่าแปรรูปหรือว่าเรียก การ craft อ่ะ อันนี้คือการทำฟาร์ม นี่จุดศูนย์กลางของเราอยู่นี่เนาะ เริ่มต้นมาเราเป็นตัวเปล่าเล่าเปรียว นี่ skill การต่อสู้ พอต่อสู้ปุ๊บอะก็จะมันจะอัพขึ้นคุณจะได้ point จากทุกอย่างที่คุณทำมันก็จะอัพไปเรื่อยๆอย่างเช่นคุณใช้ผมใช้ดาบเนาะเริ่มมาผมใช้ดาบผมก็ได้ point ใช้ดาบมา นี่พอยใช้ดาบแต่ถ้าผมจะเปลี่ยนไปใช้ธนูเนี่ยผมก็จะต้องเริ่ม tier หนึ่งใหม่ เพื่อค่อยๆเพื่อค่อยๆอัพมา ก็ตามนี้ครับ แต่ว่า คอนเทนต์มันผมผมคิดว่าคอนเทนต์มันเยอะแต่ผมยังผมเล่นไม่เป็นอ่ะมัน มันต้องไปคอยดู YouTube ถึงจะเล่นเป็นนะครับ เนี่ยผมก็ได้เนี่ยเล่นมาผมตอนเนี้ยผมสนุกอยู่กับการ ขุดการตัดต้นไม้เนี่ย ยังไม่ทันไปไหนกับเขาเลย ไอ้พวกดาบพวกอะไรเนี่ยผมก็ซื้อมา คือไม่ได้ครับ ถ้าครับนั่งเก็บของเก็บอะไรครับเองเนี่ยก็อาจจะสนุก ประมาณนั้น เดี๋ยวจะลองไปลง ดันดีกว่า ลงดันเก็บ เวลดาบ ได้เงินหลักๆก็คือเก็บเงินน่ะผมคิดว่าเก็บเงินคือหลักๆเพราะว่าพอมีเงินเราก็ซื้อของได้ ของที่ดีกว่าเดิม สูงไปเรื่อยเพราะว่าบางทีเราเก็บเวลเนี่ย เราไปลงดันเก็บเวลแต่เราเราไม่มีไม่มีเงินไปค้าไม่มีเงินไปค้าของหรือว่า ไปซื้อของ ที่มันเป็นสมมติผมผ่านไปจนถึง tier ห้าแล้วแต่ผมก็ไม่มีดาบ tier ห้าดีเพราะมันใช้เงิน ซื้อเป็นแสนเนี่ยมันก็ไม่ได้ ก็คือ เราไปตันสายไหนแล้วก็ย้ายไปทำให้มันปลดล็อกได้ครับประมาณนั้น ครับ Albion Online คือคนเยอะมากดูดิเนี่ย คือเมื่อกี้ผมเล่น New World มาเลยเล่น New World มาเข้าไปไม่เจอใครสักคนลงดันก็ไม่ได้เพราะว่า มันไม่มี เอ่อไปทางไหนอะลงดันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคน แต่เนี้ยดูคนดิ คุณพระ มึงจะเยอะไปไหน ผมจะไปลงดันน่าจะต้องขึ้นไปบนนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนคุ้นๆคือเริ่มเกมมามันจะมี ตัวสอนให้เราแล้วอะ เราก็ผ่านจากสอนอะถึงจะมาเวิร์นเวิร์แบบผมเนี่ยเพราะว่าผ่านผ่านจากบทเรียนการสอนมา ตัวนี้ผมใส่ชุด tier สี่นะผมก็จะลงดัน tier สี่ Expedition อ่า ได้ตังสองพัน แล้วก็มี Daily Bonus Daily Bonus ก็คือ อ่าน่าจะได้วันละครั้งแต่เนี่ยผมไม่ได้ลงผมลงผมก็ได้ ดุย ตอนนี้เลือกใช้ดาบคู่แล้วก็ชุดหนัง เพราะว่ามันเหมือนไม่รู้ว่าความรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ดูแต่ว่าคิดว่าใส่ชุดเหล็กแล้วมันเดินช้าแต่ดาบคู่เนี่ย มันเท่ ดันนี้มันก็จะสุ่มมานะครับ อันนี้เป็นสุ่มเป็นดันป่า มี skill skill จะมี มันจะติดอยู่กับ item อะครับ skill เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย มันก็จะให้เลือกว่าคุณเนี่ย skill ตัว Q เนี่ย skill แรกเนี่ย คุณจะเอา skill นี้มัน skill เดี่ยวหรือว่าเป็น skill หมู่ skill W นี่คุณจะเอา skill ไหน skill E คุณจะเอา skill ไหน ส่วน skill R เนี่ยเป็น skill ของชุดเกราะ skill D นี่คือ รองเท้า มีแค่นี้ครับ skill น่าจะอยู่ที่ อยู่ที่ชุดของเรา เนี่ยมันมันยากไหมผมว่า monster ดูตัว monster มันก็จะมีบอกว่ามันอยู่ tier อะไรนี่มันอยู่ tier สี่ มันอยู่ tier สี่ผมก็ใช้ดาบ ดาบผม tier สี่ก็มาสู้ได้แล้วก็มันจะมี skill ที่ ถ้าคุณ up ถึง skill นี้คุณจะสามารถตี monster tier นี้ได้แรงขึ้น ก็คือนี่มามา นี่ เอ่อ เนี่ยครับ Fighting ถ้าผม up point จนมาถึงตรงนี้ปุ๊บ คือ point นี่ได้จากการฆ่า monster เนาะ ก็ up มาผมก็จะสามารถสู้กับ monster tier สามได้แรงขึ้น พอถ้าผม up point มาอีกถึง เจ็ดพัน กว่าผมก็สามารถสู้ monster tier สี่ได้แรงขึ้น ตัวนี้ผมก็สามารถสู้ monster tier ห้าได้แรงขึ้นคือ มันไม่ใช่แรงขึ้นหรอกแต่ถ้าคนยังไม่มีคุณจะสู้ยาก ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วสู้ธรรมดานะแต่ถ้ามีคือสู้ได้แต่ไม่มีคือสู้ยากมาก ตัวหนึ่งกว่าจะตายเนี่ยฟันอยู่เงี้ยคุณดูดินี่ขนาดผมมี skill นะขนาดผมแบบว่าปลดล็อก ยาก เนี่ยมันเท่อะดาบคู่อะ มีแค่นี้อะเก่งไม่เก่งไม่รู้อะ ไม่ได้ดูอะ ขอเท่ไว้ก่อน <laughs> มันมีวอลมีอะไรกันนะครับเกมเนี้ย ที่สำคัญคือมันเป็นเกมฟรี คือผมเคยเล่นสมัยก่อนนานแล้วสมัยที่มันเป็น closed beta มั้งแต่ว่าแบบว่ามันเล่นยากมันเล่นไม่เป็นอ่ะ เดินเดินมาตัดต้นไม้อย่างเงี้ยแหละ คือคุณสามารถทำทุกอย่างได้ในเกมนี้ จะตัดต้นไม้จะทุบหินจะอะไรก็จัดไป คือถ้าคุณจะไม่มาสู้ม่อนเลยอ่ะคุณไปไล่ตัดต้นไม้จนแบบว่า เป็นเอ็กเพิร์ตอ่ะเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญในการตัดต้นไม้อ่ะ คุณก็สามารถเอาต้นไม้แพงๆอ่ะไปขายได้ มันจะเป็น เขาเรียกการทำการค้า คือคุณก็สนุก อยู่ในส่วนนั้น ไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะมาฆ่าคนหรือว่าจะมา ลงดันสู้บอสหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะสนุกอยู่ในคอนเทนต์ของส่วน การทำเขาเรียกการตลาดเศรษฐกิจของคุณ เหมือน เหมือนแต่ก่อนด้วยที่ แลกกันล็อกอะ วันๆไม่ทำอะไรซื้อ เลส สี่สิบ ไปขายห้าสิบหรือล่างหมด ใส่ไปเต็มตะกร้าพอหมดก็ไปกดใหม่ ก็ไปซื้อเพื่อเอากำไรแค่เท่าไหร่ จากค่าผลต่างของ โอ ซี ดี ซี ไอ พ่อค้า เนี่ยวันๆทำอยู่แค่นั้น ถามว่าสนุกมันสนุกสนุกที่มันได้เห็นเงินมันเพิ่มขึ้นทั้งๆที่ ไม่ได้ไปสู้ไม่ได้อะไรสักอย่าง ก็สนุกอยู่ตรงส่วนนั้น เพราะว่า ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะการคุณไปทำอย่างนั้นนะคุณอาจจะสนุกก็ได้ อย่างเกมเนี้ยคุณก็ต้องมาลองดูว่าคุณสนุกอย่างส่วนไหน ผมตัดต้นไม้ไปมันแค่เบื่อ มันแล้วแต่ทำได้ทุกอย่างเพราะมันไม่มีเลเวลมัน ก็เก็บไปเรื่อยๆเฮ้ยนั่นบอสเหรอเนี่ย ขอสู้ดู ผมมีฮิลด้วยนะมันได้มาจากตัวชุดเกราะ เลือดใส่กันต่อมาดิครับ อันติ มัน เหมือนอะไรไหม มีสาม skill เหมือน เหมือนพวกเขาเรียกอะไรเอาวีอะ ทั้งพวกรูปทั้งพวก skill น้อยๆพวกอะไรเหมือน อาร์ วี แล้วก็มันมีแข่งโหมดแบบนั้นด้วยนะโหมดแบบว่า เหมือน อาร์ วี อะ แต่ผมไม่เคยเล่นอะผมอยู่แค่นี้เนี่ย เอ๊ะ เห็นได้อะไรสักอย่างเออ ลุย มา คิวอะไรก็ไม่มีสักอย่างอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาดูอ่ะ ผมเห็นว่ามีอยู่ใน ยูทูบ ก็คือแบบ บางที มันแล้วแต่คนบางที เราไปดูเขาเล่นอ่ะ มันก็เป็นการ มองว่ามันเป็นการ spoil เหมือนกันนะ พอมาเล่นเองก็ไม่สนุกแล้ว รู้เยอะรู้ไปหมดละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมเลื่อนมันลด แต่มันบางจะว่า spoil ก็ได้บางทีมันเป็นการประหยัดเวลานะ ไม่ต้องมาคอยลองผิดลองถูก คือยังไงเกมเนี้ยกูจะเทพกูดูคู่มือก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น หิวแป๊บ เนี่ยคือมันไม่ใช่ค่า อี พี มัน มันเรียกว่าค่าเฟรม ไอ้ตารางเมื่อกี้ที่ผมให้ดู เนี่ยก็คือค่าเฟรม เฟรมถึงเท่านี้คุณก็สามารถกด เรียนได้เหมือนที่ผมกดเรียนดาบผมเมื่อกี้ บอลเยอะเลย ยังไง ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม กำลัง หัดมาเปิด เพราะทุกทีเล่น ทุกทีเล่นคนเดียวแล้วไม่รู้จะคุยกับใครเบื่อ ก็เลยมาเปิด อัดคลิปไว้ดีกว่า ทำไมมันหนาจังวะตรงเนี้ย เออ โอ๊ยจะตาย กินยาแล้วเพิ่มนิดเดียวเนี่ยไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย นานเหมือนกันเนี่ยรัน ลุย ไม่รู้ว่าคนไทยเขาอยู่กิวผมเคย ลอง search กิวคนไทยแล้ว เข้าไปแล้วมันเงียบ กิวที่คนเยอะๆจริงๆเขาน่าจะแบบว่าไม่ได้รับ offer เนี่ยตอนตอนแรกผมเล่นแล้วผม สู้ธรรมดาเหมือนเกมทั่วไปอ่ะแบบว่ากดสู้เงี้ย ปรากฏว่าตายครับ <laughs> คือแบบว่ามันมันต้องคอยหลบ skill ด้วยอะถ้าของเราแบบว่า กากๆธรรมดาเนาะ Cursed Archer กระดูกต้องสาป นักธนูต้องสาป เนี่ยเท่ไหมดาบคู่ ที่ผมเล่นดาบคู่เพราะว่าตอนแรกเล่นธรรมดาแล้วแบบว่า ช้ามากโอ้ งานเข้าว่ะ ลากมาเหมือนเก่งอะแล้วแบบว่าเก่งช้า เอ๊ะว้าว อ๋อมันเป็น อันนี้มันเป็น มันไม่ใช่ว่าเหมือนดันข้างนอกก็คือมันมี quest ถ้าผ่าน quest ก็น่าจะออกแล้วเนี่ย บาดเจ็บกันเลยทีเดียว คิว สี่สิบ Skeleton Arch เอ่อ ตัวนักเวทนี่ฆ่าไปแล้วเหลือกระดูกอีกสี่สิบ แล้วก็บอส นะ สู้ มาดิครับ มาดิ กระดูกเพียบ หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย หวานเจี๊ยบดิสามสิบหก สามสิบเจ็ด อ้าว ครบเหลือแค่บอสอะ เคิร์ดเดดเคิร์ดเดดลอด ผมดูก่อนมันอยู่ไหนวะ โอ้ย น่าจะนี่ เจอหมู เฮ้ยของ คาถาไฟ tier สอง เนี่ยผมก็ใช้ได้ tier สอง แต่ถ้าอ๋อนั่นไงบอสเป็น ผมเคลียร์ลูกน้องก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวโดนลุม ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าครับ โอ้โห เห็นกระดูกแล้ว นึกถึงเดียโบเลย เนี่ยเล่นเกมนี้รอเดียโบเปิด แต่ผมว่ามันแพงมากเลยเดียโบ มาครับ มาเลยครับเนี่ยมันต้องคอยหลบนะครับไม่งั้นขึ้นไม่ได้ มาสิครับมา นี่ โอ้หวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบโอ้ อืม ผ่านแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดว่า คนมันเยอะแค่ไหน <laughs> แล้วคุณจะตกใจ โอ้ได้ตังค์มาสี่พัน สัตว์ขี่ขนาดสัตว์ขี่ผมยังมีอันนี้เลยเนี่ย tier ตัวนี้เป็น tier สาม เพิ่มขนส่ง เพิ่มอะไรเขาเรียกว่าน้ำหนัก นี่ market ดูคน ดู คนโคตรเยอะ สุดยอดจริงๆ
Honest prices.
เอ่อเดี๋ยวผมจะดูดาบ tier ห้า ดาบคู่ เนี่ยผมใส่ไม่ได้อะ หมื่นสี่ ใส่ไม่ได้อะ
My pleasure.
การที่ผมจะใส่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ผมต้องเลเวลสิบนี่ ตอนนี้เลเวลเจ็ดละ โอ้โหอีกนานอ่ะ โอ้ ขุดแร่ดีกว่าอย่างเงี้ย นานจัด แล้วมันมีดันอีกแบบหนึ่งก็คือดัน ข้างนอก เนี่ยอย่างแผนที่มันก็จะมี tier บอกเหมือนกันอย่างเงี้ย tier หนึ่ง tier สี่ tier สามเราก็เลือก เลือกฟาร์มเลือกอะไรที่แผนที่ที่เราไหวอย่างเช่นอย่างผมใส่ชุดสี่เงี้ย ชุดผมเป็นสี่เนาะ tier สี่ผมก็ไป tier สี่ ไปนี้ก็ลงข้างล่าง แล้วก็มันจะมี map อีกอย่างหนึ่งเกมเนี้ย ถ้าคุณไป map สีแดงอย่างเงี้ย มีสีเหลืองสีแดง ถ้าคุณไปสีแดงคนตายนี่คือ ของคุณเนี่ยตกหมดเลยนะครับ ร้องเลยนะ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากที่ถ้าเรา เป็นสายแบบว่า สายโซโล่อะ แล้วเราจะไปฟาร์มอะไรเงี้ยเราโดนแก๊งอะเพราะว่าเขามาเป็นคิวมาเป็นอะไรเงี้ย ก็ไม่ไหว เสียงควายได้ใจสุดๆไป อย่าไป หาดันเขียวดีกว่า ดันเขียวมันจะเป็นดัน เขาเรียกอะไรดันโซโล่นะ โอ้ยผีเยอะแยะเห็นแล้วอดใจไม่ไหว อืม เนี่ยผมก็ได้สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเดี๋ยวผมต้องแจกให้ได้สามหมื่นแล้ว ผมถึงจะ อัพขั้น นี่ผมอยู่ในวงของสัตว์นะครับเหมือนพออยู่ในวงนี้แล้วเราจะขึ้นเหมือนเราขึ้นได้ไว ก็ลงหน่อย อืม จอก นี่แหละ เห็นแล้วก็อยากจัดสักที อืม แซลมอนเยอะ เฮ้ยผมไม่ตายอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยไม่ อุ๊ยโอ้โห แต่นี่มันเป็นแบบฟ้าตายไม่เป็นไรเดี๋ยวแมนลุกมาได้อยู่ You will automatic get up in หนึ่งวิ มา แค่นี้ต้องชำระไอ้ดู เฮ้ยสตัน อ่ะ ผมหลบอะเหมือนเราจะเทพอะเจอก็โดน โอ้ เนี่ยถ้าไม่หลบโดน นี่อันนี้คือ รองเท้าผมอัพละ โอ้แบบนี้สงสัยจะยากสู้ไม่ไหวผมไม่เคยเข้า เหมือนมันเป็นดันสี ดันสีแดงอะครับดันติดเชื้อ กดแร่แป๊บ เราได้ของเก็บเลยเหมือนเราทำกิจกรรมของบ้านครบแล้วก็ได้ของ อย่างนี้ ดูสิได้อะไร อืม อันนี้เอาไปขาย เดี๋ยววันนี้ จากคลิปนี้มาเท่านี้ก่อนนะครับ ตึงเนี่ย ตีสองกว่าตีสามไปตึงเลย ว่าไงเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ